แต่ก่อนคือเป็นอาจารย์เปิดร้านอาหาร เจอสถานการณ์โควิด สภาวะมันแย่มาก จนในที่สุดมันกลายเป็นติดลบณตอนนั้นเงินไม่เหลือแล้ว
มันคือแบบพลิกพลิกสถานการณ์เราหนักเกินไป เหมือนกับเอ้ยชีวิตมันหนักเกินไปอ่ะ
เราไม่สามารถดูแลครอบครัวได้ลูกสอบเภสัชจุฬาได้แต่ไม่มีเงินมอบตัว บ้านกำลังจะโดนยึดค่าน้ำค่าไฟสองเดือน ไม่มีจ่ายตอนนั้นแบบเฮ้ยไม่อยากอยู่แล้ว แต่หน้าลูกหน้าแม่แล้วแม่แก่ขนาดนี้เขายังสู้เลยแล้วเราแล้วเราเป็นแม่แล้วก็มาสอนลูกก็ทำอย่างนี้สิลูกสอนคนอื่นสอนทุกคนเก่งมากเลยตอนสอนชาวบ้าน แต่พอผงเข้าตาตัวเองเฮ้ยเอาตัวไม่รอดอ่ะก็เลยแบบเหมือนกับขอสู้สุดท้ายแล้วก็บอกลูกว่าเฮ้ยแม่จะสู้ ตั้งแต่วันแรกชั่วโมงเดียวหมดเกลี้ยงอาจจะฟุกก็ได้ลองดูวันที่สอง
ขาย หมด ค่ะ
ภายในสองชั่วโมงหมดเกลี้ยงมันก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ต้องดูวันที่สามที่สี่สิตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็ต่อแถวมาตลอดตอนนี้เจ็ดเดือนขายได้วันละประมาณ
หมด ตลอด
หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ขายไก่ยอทอดนะคะก็คือเป็นไก่ยอสูตรพริกไทยดำแป้งน้อยแล้วครูภาพก็เอามาทำชุบแป้งทอดมีความอร่อยมีความนุ่มเด้งปกติจะเห็นทั่วๆไปเขาขายนึ่งแต่ของครูภาพเนี่ยมีทั้งนึ่งด้วยแล้วก็เอามาชุบแป้งทอดซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เป็นสูตรพิเศษของทางร้านที่มาจากที่ครูภาพเคยกินอาหารตอนเด็กๆมันเป็นอาหารยวนแล้วเขาทำขายหน้าโรงเรียนเราเคยกินของของเขาเนี่ยรู้สึกว่ามันอร่อยแต่เราหากินไม่ได้ที่ไหนเลยก็เลยคิดว่าถ้าเราจะทำอะไรขายหนึ่งเราหาความแตกต่างของเราก่อนสองเราเคยมีตัวอย่างที่มันเป็นตัวอย่างของสินค้าที่มันอร่อยแล้วเราเอาลองมาทำดูไปกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดซึ่งมันไปกันได้ดีต้องบอกว่าน้ำจิ้มเนี่ยเราใช้มะนาวสดเราใช้เรื่องของการปรุงรสที่สามรสกลมกล่อมนะคะแล้วก็อร่อยครูภาพขายแค่ชิ้นละสิบบาท
อะฮะ อา อา
แต่ก่อนคือเป็นอาจารย์แล้วก็ทำงานประจำเหมือนกันแล้วค่ะแล้วก็อยากจะมีกิจการเป็นของตัวเองครูภาพก็เลยมาเปิดร้านอาหารเปิดได้อยู่สามปีพอเราเจอสถานการณ์โควิดสภาวะมันแย่มากประคองร้านอยู่ประมาณสองปีมันไม่ไหวแล้วหมดทุนจนในที่สุดมันกลายเป็นติดลบครูก็เลยตัดสินใจปิดร้านแล้วหลังจากนั้นครูก็ไปขายหมี่ทรงเครื่องขายหมูข้าวหมูทอดโดยมีน้ำจิ้มตัวนี้แหละตามงานอีเวนต์สุดท้ายกินทุนหมด
อา ค่ะ อืม
ก็เลยคุยกับพี่สาวว่าเนี่ยอยากจะเอาไก่ยอมาทำแล้วมาขายออนไลน์แต่ต้องทำในแบรนด์เรานะเราจะไปซื้อของคนอื่นมาสวมแบรนด์มันทำไม่ได้
อืม
เราต้องไปจ้างเขา
อืม
มันต้องใช้เงินเท่านี้เท่านี้เท่านี้พี่สาวก็ให้มาพอให้มาปุ๊บมันก็จะมีขั้นต่ำว่าคุณจะต้องเอาออกมาเท่าไหร่ไปเสนอขายไม่มีใครรับเลยค่ะตอนนั้นน่าจะประมาณสองร้อยกิโลเกือบสองแสนเอาไปขายไหนก็ขายไม่ได้สุดท้ายเสียทิ้งก็มีณตอนนั้นเงินไม่เหลือแล้วเงินเหลืออยู่
นั้น
ห้าพัน มัน
เห็นบอกตอนนั้นเคยคิดที่จะฆ่าตัวตาย
ถูกต้องค่ะ มันคือแบบพลิกพลิก
สถานการณ์เราหนักเกินไป
อื
เหมือนกับเอ้ยชีวิตมันหนักเกินไปอ่ะ
อ ๆ ๆ ๆ
มันไม่เคยเจอสถานการณ์นี้ตั้งแต่จบมาเนาะเรียนก็สูงมีการงานที่ดีมากๆมีบ้านมีรถเราไม่สามารถดูแลครอบครัวได้ลูกสอบเภสัชจุฬาได้แต่ไม่มีเงินมอบตัวบ้านกำลังจะโดนยึดค่าน้ำค่าไฟสองเดือนไม่มีจ่ายเราแย่เฮ้ยเราจะไปยังไงต่อกับชีวิตตอนนั้นแบบเฮ้ยไม่อยากอยู่แล้วแต่หน้าลูกหน้าแม่แล้วแม่แก่ขนาดนี้เขายังสู้เลยแล้วเราแล้วเราเป็นแม่แล้วก็มาสอนลูกก็ทำอย่างนี้สิลูกสอนคนอื่นสอนทุกคนเก่งมากเลยตอนสอนชาวบ้านแต่พอผงเข้าตาตัวเองเฮ้ยเอาตัวไม่รอดอ่ะอายไหมอ่ะตายไปก็ไม่น่าจะเป็นที่เคารพนับถือก็เลยแบบเหมือนกับขอสู้สุดท้ายแล้วก็บอกลูกว่าเฮ้ยแม่จะสู้ ขอร้องลูกว่าไปขายกับแม่หน่อยได้ไหม มีตังค์เหลืออยู่ ห้าพัน เงิน ห้าพัน บาทครูทำน้ำจิ้ม สามพัน ครูมีเงิน หนึ่งพัน สำหรับซื้อไก่ยอมาทอดขาย อุปกรณ์ก็หาแบบกอกๆแกะๆเท่าที่เรามีอยู่ในบ้านของเรา ตั้งแต่วันแรก การตอบรับดีมากๆ สองร้อยห้าสิบ ชิ้น ชั่วโมงเดียว หมดเกลี้ยง ได้ประมาณ สองพันห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
ดีใจ เราฝันไปหรือเปล่า มันฟุกหรือเปล่า อาจจะฟุกก็ได้ ลองดูวันที่สองภายใน สอง ชั่วโมงหมดเกลี้ยง มันก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ ต้องดูวันที่สามที่สี่สิ มันของจริง มันต้องตอบรับกลับมา คนต้องกลับมาซื้อสิ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ก็ต่อแถวมาตลอด ตอนนี้ เจ็ด เดือน ขายได้วันละประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท
ประมาณกี่ชิ้น
พันถึง หนึ่งพันสามร้อย ชิ้นภายในประมาณชั่วโมง สอง ชั่วโมง โอ้โห ดีใจที่สุดเลยค่ะ ดีใจที่แบบจากคนไม่มีที่จะซุกหัวนอน ต้องบอกคำนี้เลย ขอบคุณลูกค้าที่นี่ที่เขาเป็นคนที่ทำให้ครูภาพมีวันนี้ เขามาต่อแถวตั้งแต่วันแรก ทำให้ครูภาพสามารถที่จะกลับมายืนได้อีกจุดหนึ่งจากคนที่แบบเหมือนกับล้มแล้วทุกอย่าง เงิน ห้าพัน วันนั้นมันสามารถทำให้ครูสร้างเจ็ดหลักได้ในวันนี้ เอาบ้านกลับมาได้ มีรถ มีเงินพอที่จะให้ลูกเรียนจบ แล้วก็มีเลี้ยงคนในครอบครัว ฝากช่องทางการติดต่อด้วยนะคะ ใครที่สนใจอยากมีอาชีพไก่ยอทอดนะคะ อยากมาเรียนสูตร ก็สามารถที่จะติดต่อครูภาพมาได้นะคะ เพจชื่อไก่ยอครูภาพ สามารถที่จะ add ไอ ดี ไลน์มาได้ แอด เอ็ม สามสี่ห้า นะคะ มีแอดนำหน้า ครูภาพเปิดประมาณ สี่โมงเย็นถึงประมาณทุ่มครึ่งค่ะ